คุณป้าคะ เดี๋ยวหนูออกไปทำงานจิตอาสาก่อนนะคะ รบกวนคุณป้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณนุ่น
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แม่คะ นี่ คือบ้านที่แม่ทำความสะอาดเหรอคะ สวยมากเลยอะ
ถึงจะใหญ่จะสวยอะนะมันก็เป็นบ้านของคนอื่นเขา รีบมาช่วยแม่ทำความสะอาดเลย แล้วก็อย่าไปจับของเขามั่วซั่วล่ะถ้าของเขาเสียหายขึ้นมาเราชดใช้ไม่ไหวหรอกนะ เข้าใจไหม
ฮัลโหลพวกแก งานเลี้ยงรุ่นที่บอกว่าจะจัดอะ มาจัดที่บ้านฉันไหม อ้าวนุ่นทำไมเธอมากวาดถนนอยู่อย่างนี้ล่ะ
พวกเธอจะไปไหนกันหรอ
พวกเราจะไปงานเลี้ยงรุ่นกันน่ะเฟิร์นเขาจัดงานที่บ้านของเขาอ่ะ
บ้านของเฟิร์นราคาสิบกว่าล้านเลยเนาะ
นั่นไงบ้านของฉัน
นั่นมันบ้านของฉันนี่ เธอบอกว่า บ้านเธออยู่แถวนี้เหรอ
ก็ใช่ไงถ้าไม่ใช่บ้านฉันแล้วจะเป็นบ้านใครล่ะ จะให้เป็นบ้านเธออย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วถ้าไม่ใช่บ้านฉันน่ะ ฉันจะจัดงานเลี้ยงรุ่นทำไม
ฉันก็ถือว่าเป็นเพื่อนของเธอ แล้วฉันจะได้รับเชิญไปงานเลี้ยงด้วยหรือเปล่านะ
จริงด้วยเฟิร์นให้นุ่นไปด้วยสิ
ก็เอาสิ คนแบบเธออะทำงานทางชีวิตก็คงไม่ได้มีบ้านแบบนั้นหรอก ฉันให้เธอไปด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องสงสารกันละกัน ไปพวกเรา
ฉันอยากรู้จริงๆว่าเธอจะแสดงละครยังไงต่อ
ทุกคนนี่คือบ้านของฉันเองตามสบายกันเลยนะ
เขาเข้ามาที่บ้านของฉันได้ยังไงนะ
โอ้โห เฟิร์นบ้านเธอหรูมากเลยอ่ะแค่ห้องน้ำห้องเดียวนะใหญ่กว่าห้องฉันอีกอ่ะ
ที่เนี่ยตารางวาละตั้งหลายแสนเลยนะ พวกเราทำงานกันสามร้อยปียังไม่รู้เลยว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ไหมอะ
นี่ เธอก็พูดไปคนทำงานหาเช้ากินค่ำอ่ะเขาไม่มีปัญญาซื้อบ้านแบบนี้ได้หรอกนะ
ฉันอิจฉาเธอจริงๆเลยนะเฟิร์นที่มีแม่ที่รักเธอแล้วก็รวยมากขนาดเนี้ยแต่เมื่อก่อนฉันไม่เห็นรู้เลยว่าเธอรวยมากขนาดเนี้ย
อืม
ก็คนมันเกิดมาบนกองเงินกองทองอะนะก็ช่วยไม่ได้ <laughs> นี่นุ่น นี่เธอขำอะไร หรือว่า เธออิจฉาฉันเหรอ
เออนุ่นแล้วนี่เธอพักที่ไหนหรอซื้อบ้านยังอ่ะ
บ้านของฉันอยู่ที่
นี่ บ้านของเขาจะอยู่ที่ไหน เขามีปัญญาซื้อบ้านหรือเปล่ากับอีแค่คนกวาดถนนน่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว บ้านของเธอน่าจะอยู่ ชั้นใต้ดิน
นี่ เป็นเพื่อนกันช่วยพูดจาให้มันดีๆหน่อย
แต่จะว่าไปพูดถึงเรื่องเพื่อนน่ะ พ่อกับแม่ของเธอก็ ขายน้ำมะพร้าวไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนน่ะฉันเจอพ่อกับแม่ของเธออ่ะ พ่อกับแม่ของเธอก็ชอบมาอวดเรื่องเธอให้ฉันฟังบ่อยๆ ว่าลูกของเขาอ่ะเรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่ง ต่อไปอนาคตลูกของเขาอ่ะจะต้องดีแน่นอน แต่ว่า ตอนนี้เป็นไง ก็แค่คนกวาดถนน <laughs> นี่นุ่น เราอ่ะเป็นเพื่อนกันนะ อย่าหาว่าฉันน่ะไม่ช่วยเธอเลย งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวเธออ่ะมาเป็นแม่บ้านบ้านฉันสัก สิบปี เธอจะได้มีปัญญาซื้อห้องใหญ่เท่าห้องน้ำบ้านฉันไง
แหม ถ้าเธอรวยขนาดเนี้ยเชิญพวกฉันมาที่บ้าน แต่ว่าไม่มีผลไม้ต้อนรับเลยสักจาน ทำแบบเนี้ยไม่มีมารยาทเลยนะ
นี่นุ่น ใครบอกกันล่ะว่าฉันไม่มี นี่ไง เมลอน
นี่ เธอจะให้ฉันกินเมลอนนี่จริงเหรอ นี่มันเมลอนพันยูบาลิเลยนะ
ปกติอ่ะ ฉันอยากกินอะไรอ่ะ ฉันก็ต้องได้กิน แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนกวาดถนนแบบเธออ่ะ มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินใจแทนฉัน
ดูห้องน้ำไหมอ่ะอันนี้ดูไปดูไปดูลองดู ใหญ่ไหมเนี่ย
โอ้โห
คุณป้าคะ ช่วยมาที่บ้านทีค่ะ
ได้ค่ะคุณนุ่น
รู้เรื่องแน่
ว้าวมาแล้วดูนี่ น่ากินมากเลยอ่ะกินเลยปะ อืม อร่อยมากเลยมีอีกไหมเนี่ย
มีสิ
เฟิร์นนี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย แกอาศัยตอนที่คุณนุ่นเขาไม่อยู่แล้วมาหยิบจับของเขาไปทั่วแบบเนี้ยเหรอ เออ คุณนุ่นคะ ป้าต้องขอโทษด้วยนะคะที่ป้าปล่อยปละละเลยหน้าที่ เลยทำให้ลูกสาวของป้า ฉวยโอกาสทำแบบนี้ค่ะ
นี่สรุปแม่ของเฟิร์นเป็นแม่บ้าน แล้ว บ้านหลังนี้เป็นของนุ่นเหรอ
ไม่จริงอ่ะจะเป็นบ้านนุ่นไปได้ยังไงในเมื่อพ่อแม่ของนุ่นขายน้ำมะพร้าวอ่ะจะมีปัญญาซื้อบ้านแบบนี้เหรอ
ใช่ ฉันมีพ่อแม่ที่ไม่ร่ำรวย แต่ว่าเราก็สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นี่ เธอเลือกที่จะขี้เกียจแล้วก็โกหก ส่วนฉันเลือกที่จะขยันแล้วก็อดทน
เออ คุณนุ่นคะ ป้าต้องขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปอ่ะป้าจะไปสั่งสอนไอ้ลูกเลวคนนี้เองค่ะ ไปกลับบ้าน
อุ๊ยแม่
อย่าเพิ่งไป จ่ายค่าเมลอนมาก่อน
แค่เมลอนอะจะสักกี่บาทเชียว
โอเค เมลอนยูบาลิเนี่ย ฉันประมูลมาลูกละหนึ่งแสนบาท แต่ว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันน่ะ อ่า ฉันจะลดให้ก็แล้วกันนะ เหลือสองลูก แสนห้าก็แล้วกัน เธอจะจ่ายสดหรือว่าโอนดีล่ะ
แสนห้า
แสนห้าเลยนะ